รถไฟฟ้านะครับจะมาติดกล้อง ดี ดี พาย นะครับรุ่น เอ็น ห้า Duo สปอนเซอร์เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ ดี ดี พาย เข้าได้นะพี่ก็ถามเคยติดไหมไม่เคยครับไม่เคยมีรถเข้ามาให้ติดมั่นใจผมไหมล่ะนี่พี่เขาบอกจัดไป นี่ครับงัดมันออกมาแล้วนิ้วดึงครับ โอเคข้างล่างติดอะไรขอดูก่อนนะ ก่อนที่จะดึงเป็นกิ๊บครับไม่ต้องห่วงนะดึงออกมาเป็นคลิปเฉยๆอย่างที่ผมเคยบอกนะครับฟิล์มอันเนี้ยแปะกันตัวฟิล์มกรองแสงนะครับไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันเป็นปุ่มเป็นไม่เป็นปุ่มมีอากาศไม่มีอากาศเป็นจุดไม่สวยอะไรเงี้ยไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าพอแปะลงไปแล้วไม่เห็น เดี๋ยวพอเราติดกล้องเข้าไปก็จะไม่เห็น Aion Y นะครับติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะวิธีการติดตั้งประมาณนี้วิธีการใช้ ตัวกล้องนะครับอันนี้พี่เขาจัดการเรียบร้อยแล้วพี่เขาน่าจะใช้โอเคแล้วถ้า ดี ดี พาย สนใจนะครับสปอนเซอร์ผมได้นะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้แล้วจะถ่ายคลิปติดตั้งให้นะครับ ตรงเลยครับขึ้นตรงเลยตรงเลยไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวครับตรงครับตรงตรง ตรงครับถอยเลยถอยเลยถอยตรงครับถอยเลย ถอย สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ aion Y ใช่ไหมอ่านว่า aion เหรอ A I O N aion aion Y รถไฟฟ้านะครับจะมาติดกล้อง ดี ดี พาย นะครับรุ่น เอ็น ห้า Duo สปอนเซอร์เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ ดี ดี พาย เข้าได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการติดตั้งกันครับยังไม่เคยติดเหมือนกันเดี๋ยวจะดูว่าติดยังไงเดี๋ยวเราลองค่อยๆแกะดูก่อนนะครับบอกก่อนเลยว่ายังไม่เคยติด พี่ก็ถามเคยติดไหมไม่เคยครับไม่เคยมีรถเข้ามาให้ติดมั่นใจผมไหมล่ะนี่พี่เขาบอกจัดไป โอเคมาเรามาดูกล้องกันก่อนครับเรามาแกะดูกันนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะอันนี้พี่เขาบอกว่าเมมซื้อเองนะครับห้าหนึ่งสองนะ เขาบอกว่ากล้องมันรับได้หนึ่งเทนะครับก็เป็น โฟร์ เค ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมได้ถามเอาชัวร์นะครับเพราะปกติหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมใส่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดผมไม่เคยใส่เยอะกว่านี้เลย อ่ะ แมนนวลนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเราต้องต่อยังไงอันนี้ใส่กล้องนะ อันนี้กล้องหลัง นะครับ กล้องหน้าเสียบโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้ามันบนรถเขามีรู ยู เอส บี แล้วก็เสียบ ยู เอส บี บนรถได้เลยส่วนมากอะรถพวกเนี้ยเขาจะทำ ยู เอส บี มาให้นะครับแล้วก็เสียบ ยู เอส บี บนรถได้เลยอันนี้กล้องแล้วก็แปะกาวนะครับโอเคเนาะ Memory Card เอส ดี Card ยู สาม and above เขาไม่ได้บอกนะครับว่าขนาดความจุเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้เป็น ยู สาม ยู สาม ขึ้นไป ดูไงไม่รู้จำไม่ได้ละ นะแต่ว่าอ๋อไม่เป็นไรโอเคนี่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  ยู สาม เห็นไหมคลาสสิบแล้วก็เป็น ยู สาม ยู สาม จะไอ้นี่กว่าอ่ะมาเรามาดูกันนะครับ ฮึบ มี ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ เอาอะแดงลอยสายมาก่อนลอยสายมาต่อกล้องก่อนเดี๋ยวจะลองก่อนว่ากล้องไฟพอไหมพี่ออนกุญแจให้ผมอีกทีครับ อ่ะอันนี้เราเราจะลองอย่างนี้นะ
จะจะ
ดูสิ
เนี่ยไฟไฟน่าจะ
อ่ะโอเคให้ไฟมันเข้ามาก่อนให้กล้องมันติดก่อน
มีไหมครับ
ไม่มาพี่ มาละ Hello ดี ดี Pi อ่าโอเคใช้ได้กล้องติดแล้ว ไม่รู้มันไม่เห็นภาพแต่ว่ากล้องมันติดแล้วแหละมันเสียบหน้าหลังติดแล้ว พี่โหลดแอปไว้ยัง มาเปิดแอปก่อน เราอยากรู้เลยเราต่อก่อนเลยก่อนที่เราจะติดเดี๋ยวกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้ กล้องไว้ตรงนี้แล้วเราก็เดินมาขึ้นมาทางนี้ นะครับแล้วก็หลบขึ้นมา
นี่ง่ายหน่อย
อ่ะ โอเคอันนี้เป็นลูกยางเฉยๆ
อ่า
อ่ะถือ เดี๋ยวจะแกะนี้ นี่ครับงัดมันออกมาแล้วนิ้วดึงครับ โอเคข้างล่างติดอะไรขอดูก่อนนะ ก่อนที่จะดึงเป็นกิ๊บครับไม่ต้องห่วงนะดึงออกมาเป็นกิ๊บเฉยๆออกมาปุ๊บเหมือนเดิมตามปกติเลยขึ้นมาตรงนี้มีไฟไหม อ่ะเข้าตรงนี้ได้ระวังระวังไอ้ตรงนี้นิดนึงนะสายเข้าตรงนี้ได้เลย แทงเข้าได้เลยครับ เดี๋ยว รอของพี่เขาไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวดึงปลั๊กออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดกล้องก่อนนะครับติดกล้องให้มันได้ก่อนแล้วเราค่อยเดิน ผมต้องการให้กล้องอ่ะมันอยู่กับที่ก่อน แล้วเราจะได้เก็บสายทีเดียว อันนี้เราจะทำเราจะเก็บสายข้างหลังรอก่อนนะครับนี้นะ ดึงอันนี้ขึ้นครับ ปึ๊บ นิ้วล้วงมาเจอไหมเจอเจอแทงเข้าไปอย่างนี้เลย แทงเข้าไปหาเลยแทงเข้าไปแล้วก็พยายามเอานิ้วเกี่ยวขึ้นมาครับ ชึบนี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้ อ่ะนี่เหลือไว้ขนาดนี้ได้อยู่ หนาไหม หนา ผมเอาฟิตเทปก่อนอ่ะเดี๋ยวเรา เอาฟิตเทปนะครับพันแทงเข้ามาก่อน แทงจากทางนี้เข้ามาได้ยังพี่ โอเคเดี๋ยวผมเปิดแอปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเสียบกล้องก่อนให้กล้องมันติดก่อนพี่จะได้โหลดแอปขึ้นมาเดี๋ยวผมจะได้ติดกล้องเลย ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องติดให้กล้องมันอยู่กับที่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้นี่เลยพี่พี่ต่อกันมันเลย แนะนำครับจระบี จระบี ช่วยช่วย ถ้ามีวัสลีนก็วัสลีนนะแต่ผมไม่มีผมไม่ค่อยได้ใช้วัสลีน
มันพันนี้มาดีก็ไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคเขาพันเขาพันผ้ามา
เออมันจะได้ไม่นั่นไง ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนโตต้า
ฮึบอย่างนี้
มันไม่พันมาแม่งประหยัด
อย่างนี้ อ่ะ เราเอาเทปพันก่อน คือถ้าถ้าสวนไปเลยอ่ะมันจะมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยออกมันหนืดนี่ขนาด
เอายาวๆหน่อยก็ได้ยาวหน่อย สวยหน่อย
นี่ขนาดตัวมันเองนะมันยังหนืดขนาดนี้เลยเห็นไหม
ประมาณตรงนี้เลย
ถ้าถ้าที่บ้านไม่มีไอ้ฟิตเทปเนี่ยใช้อะไรแทนได้ไหม ไม้แขวนเสื้อครับไม้แขวนเสื้อที่เป็นเหล็กอ่ะแนะนำไม้แขวนเสื้อที่เป็นเหล็กช่วยได้อยู่นี่ทิ้งสายไปอย่างนี้จะระบีป้ายครับ ป้ายตั้งแต่นี่เลยแดงอ่าไม่ได้นำทางมาก่อนนั่นแหละเดี๋ยวลึงก็จะพรวดเลย เห็นไหมเมื่อกี้ดันยากอันนี้ส่งเข้ามาเลยปึ๊บเนี่ยพรวดออกมาเลยเห็นไหม ง่ายกว่าปัญหาคือตอนเนี้ยตอนที่เราเราเนี่ยแหละ นี้ มันจะเลอะมือ คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ารังเกียจว่ามันเลอะมือนะแต่ว่าเราไปทำรถอีกมันก็จะเลอะเข้าไปในรถนะครับเรื่องของเรื่องอ่ะ จริงๆแล้วอันนี้เราจะทำที่หลังเพราะว่ามันจะได้เลอะทีเดียว แต่ว่าที่ผมมาทำก่อนเพราะว่าข้างหน้ารอ Set up อยู่นะสายเราขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ เอายัดเข้ามาในนี้ก่อน อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ กดลงไปให้มันล็อกเข้าไปที่เดิม อย่าให้มันหมิ่นขึ้นมานะคือถ้ามันหมิ่นหมิ่นขึ้นมาไม่เต็มลงไม่เต็มน้ำมันจะเข้านะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้บอกอยู่ข้างบนน้ำเข้าไหมเวลามันพับมามันก็เข้าได้นะใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมครับ โอเคนี่อันนี้กล้องเดี๋ยวเราก็เสียบ เสียบเข้ากล้องหลังเดี๋ยวกล้องหลังเราก็จะติดไว้ตรงนี้แต่ว่าเราจะยังไม่ติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดูหน้าจอก่อนเสียบนี้ปุ๊บ เทปพันสายไฟครับพัน กันเหนียวกันหลุด คือถามว่ามีใครดึงไหมไม่มีหรอกแต่เรามั่นใจอีกชั้นหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่หลุด โอเค อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอข้างหน้าแป๊บนึงก็เดี๋ยวผมจะเดินสายจากข้างหน้ามาอันนี้แล้วก็ไว้อย่างนี้อันนี้อย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวเก็บแป๊บเดียว ตอนนี้นะครับเรารบกวนใช้โทรศัพท์พี่เขานะครับเจ้าของรถนะเพราะว่า เราต้องเราจะต้อง ติดกล้องเข้าไปแล้วเราจะต้องดูว่ามันตรงไม่ตรงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะในห่อเขานะครับเขาจะมีฟิล์มมาให้ นี่ครับสองอันก็คือสำรองอันหนึ่งกันเหนียวนะครับเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ เราลองเอาทาบดูซิว่ามันเป็นยังไง ฮึบ ทาบตรงนี้เราอาจจะต้องทิ้งตรงนี้ อ่าพี่มาดูหน่อยครับ ตรงนี้ไหม ตรงนี้เนาะโอเคเราติดตรงนี้เราเอาฟิล์มแปะเข้าไปก่อน นี่นะครับเขามีอย่างนี้ ข้างไหนวะข้างนี้อย่างนี้ ชุดอย่างที่ผมเคยบอกนะครับฟิล์มอันเนี้ยแปะกันแปะกันตัวฟิล์มกรองแสงนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันเป็นปุ่มเป็นไม่เป็นปุ่มมีอากาศไม่มีอากาศเป็นจุดไม่สวยอะไรเงี้ยไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าพอแปะลงไปแล้วไม่เห็น เดี๋ยวพอเราติดกล้องเข้าไปก็จะไม่เห็น อ่ะโอเค ทีนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตหลวงพ่อไว้ตรงนี้เราจะได้เห็นชัดหน่อย อ่ะงี้ เราจะติดตรงนี้ นะ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกซ้ายขวาเงี้ยสำคัญ นะครับแต่ว่าขึ้นลงไม่เป็นไรปรับได้โอเคนะ ปึ๊บอ่ะดูดูดูวิดีโออีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ชิดมากไม่ได้ชิดมากเดี๋ยวมันไอ้นี่ ชิดมากเดี๋ยวมันจะใส่เข้ายาก โอเคกล้องอยู่ตรงกลางเรียบร้อยกดให้แน่นครับแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บสายกันอ่าอันนี้เราดูกล้องหลังว่าติดไหม โอเคกล้องหลังติดแล้วใช้ได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเซตกล้องหลังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งติดเลยก็ได้ มาดูติดกล้องหลัง อ่ะแดงปิด ปิดมาปิดติดกล้องหลังโอ้ยนั่งลำบากนะข้างหลัง อ่ะนี่เราดูเราดูจากกล้องนะครับแล้วเราก็อย่างนี้ เห็นไหมตีลังกานี่เขาจะมีอ่ะเครื่องหมายบอกเลยว่าอัพอยู่อย่างนี้เพราะนั้นต้องอย่างนี้ ฮึบ น่าจะอยู่อย่างนี้ ลากมันหน่อย นะ ประมาณนี้ ข้างหลังข้างหลังจอเขามีเส้นนะครับพยายามติดตรงที่มันไม่มีเส้นอ่ะมันจะได้ไม่บังในกล้อง นี่ เห็นไหมผมให้เขาเตี้ยนิดนึง นี่ ระยะนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะติดตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เก็บงานกันแบบง่ายๆเลย
เราไม่ต้องเอาฟิล์มติดอีกหรอ
ดูซิมีฟิล์มไหม
ก็ฟิล์มมันเมื่อกี้ไง
ดู ไม่ไม่มันมีสองมัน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 จะมีสองแบบอันนั้นมันของฟิล์มฟิล์มมันของข้างหน้า ฟิล์มมันจะมีสองแบบ มีไหม ฟิล์มเล็กๆยาวๆมา
ใช่ปะ
อันนี้ก็ได้ จริงๆแล้วอ่ะเขาไว้นี่นะเขาไม่ได้ให้ฟิล์มหลังมานะเนี่ย ฟิล์มอันเนี้ยเขาไว้ติดข้างหน้าแต่ไม่เป็นไร
ฝาแดงอ่ะ
ไหน ไม่ใช่อันนี้เป็นกาวสำรอง อ่าโอเคเอาผมติดฟิล์มตรงนี้ นะ อ่ะ ติดกล้องอีกทีหนึ่งปึ๊บ อ่าโอเคมุมนี้เลย
มืดไหม
อ่าตอนนี้มืดเพราะว่าฟิล์มมันมืด ฟิล์มหลังบางทีก็ใส่ติดหนาๆมาติดกล้องบางทีก็ไม่ชัด เป็นเรื่องปกตินะอ่ะ ดูจอนี่สำคัญนะครับแล้วก็ติดเข้าไป โอเคเรียบร้อยนะอ่าเปิดท้ายหน่อย สายกล้องนะครับเขาจะมีสองเส้นนะ อันนี้โคตรยาวเลย เนี่ย ถ้าจะถ้าให้ดีนะหาซื้อ ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C อ่ะที่มันสั้นหน่อย นะครับอันนี้มันยาวเดี๋ยวเราต้องหาที่แอบไว้บนข้างบนเพราะว่าตรงนี้มันยัดเข้าไปไม่ได้ ผมจะทำงี้นะ นี่ ยืดสายออกมาก่อน ปึ๊บ นะเสร็จแล้วเรายัดเข้าไปก่อน ยัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะวกกลับลงมามีสองเส้นใช่ไหม อันนี้ครับ แทงเข้าไป นี่ อันนี้ผมติดชิดไปนิดนึง นะมันก็เลยมันก็เลยแบบมุดเข้ามุดเข้าไปข้างในยากนิดนึง ไอ้ที่งัดกิ๊บมาเขาอ่ะงัดได้เลย ยัดเข้าไปได้เลย
ไม่มีอะเด็กสายสั้นไม่มีใช่
เห็นไหมครับ
เป็นเป็นสาย
นี่ครับ
ไทซี ไม่มี
นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่เราเอาไอ้ที่งัดกิ๊บเนี่ย แบะมัน ปึ๊บ นี่ครับ
มาไว้ก่อนใช่ไหม อ๋อรอรถ
นี่นะงัดเข้าไป ช่วยได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะมือล้างให้สะอาดนะครับ โอเคเส้นนี้เส้นในเนี่ยมันจะเป็นเส้น ยู เอส บี นะครับ เราใส่ขึ้นไปก่อน ใส่ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราเราจะวกมันกลับลงมาเพื่อจะเสียบปลั๊กนะ ปึ๊บ นี่ ยัดเข้ามาในนี้ก่อน นะยัดเข้ามาไว้ก่อนแล้วก็เอาเส้นนี้ทับลงมานะครับเส้นนี้เป็นสายกล้องหลัง เห็นไหม ยัดเข้าไปครับ ยัดมาทางนี้เลยนะ ยัดกลับมานี้ นะ กลับมานี่แล้วใช่ไหม ปลายข้างนี้ปลายข้างที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยเสียบ นะเอาวกหนีสายมันก่อน หนีสายมันงี้ แนะนำนะครับให้ดับเครื่องนะผมให้พี่เขาดับเครื่องก่อนเพราะว่าตรงนี้มีแอร์แบ็ก กลัวแอร์แบ็กระเบิดนะครับ ไปกระแทกไปโดนกรีดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกมาอันนี้เสียบเข้าไป นะพอเสียบเข้าไปเสร็จเราจะต้องเก็บสายขึ้นมาข้างบนเหมือนเดิมครับยัดเข้าไปอีกหนึ่งเส้น ได้อยู่ที่เขากว้างอยู่ เนี่ยเพราะอย่างนี้แหละผมเลยต้องการจะติดกล้องก่อนเราจะได้รู้ระยะสายไฟนะครับ นี่ ฮึบ แต่แต่ทีเนี้ยพอเข้ามาเส้นที่สามเนี่ยมันจะเริ่มแน่นแล้ว ฮึบอ่าโอเคมาทางนี้ ดีนะไม่มีซันรูฟ ยัดเก็บได้นี่ครับยัดเข้ามาในนี้ นะ นี่ ทีนี้ ยัดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเจอกันตรงนี้ปุ๊บเก็บมันเข้าไปอีก ยัดมันเข้าไปในนี้แหละ เยอะหน่อยเพราะว่าสายมันยาว นี่ครับ นี่ครับแล้วก็วนกลับมาอีกรอบหนึ่งไม่มีปัญหานะครับไม่มีใครรื้อแล้วตรงนี้โชคดีนะว่าไอ้ตรงไอ้ตรงตรงเนี้ยมันกว้าง อย่าลืมนะครับมือล้างให้สะอาดนะไม่งั้นเดี๋ยวกุหลังคาเขาจะเป็นรอยหมดนะ นี่ครับแล้วก็พับเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ อันเนี้ยที่เขาสายเขายาวมาเขาเผื่อให้เราเดินสายลงมาข้างล่างนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราเสียบจากตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปอย่างนี้ นี่นะเห็นไหม นี่ก็เอามือดันลงมาได้เลยเนี่ยเอาอันนี้ช่วย งัดข้างหน้าเขานิดนึงดัน งัดข้างหลังยัด นะครับงัดข้างหน้ากว้างแล้วก็ดันลงไป ปึ๊บนี่ นี่ ช่วงตรงนี้ยากหน่อยตรงนี้มันคับ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ โอเค ยางขอบประตูนะครับจับแล้วดึง นะ โอเคออกมาแล้ว ข้างหลังอาผมเดินมาจากท้ายละเรียบร้อย นี่นะครับ ตรงนี้มันจะตึงนิดนึงเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีหมุดมันจะมีเหมือนเป็นน็อตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบว่า ดึงยากนิดนึง อ่าโอเค นี่นะครับ เรียบร้อย เก็บสายครับเหลือเยอะเราเอาจากข้างหลังมา ปึ๊บ ดันเข้าไป ดันมาทางนี้แล้วนะ ตรงนี้เหลือเยอะเอาไปข้างหน้า แล้วแต่สะดวกครับข้างหน้าข้างหลังก็ได้ทางไหนก็ได้ นี่ สายตรงนี้เมื่อกี้เรายัดมาตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่อยากเดินมาเยอะ ผมไม่อยากมายัดตรงข้างข้างเสามันเยอะเพราะเรารู้ว่ามันจะเหลืออันนี้อีก เรียบร้อย เก็บเข้าไปครับ ลูกยางดูดีๆนะครับตอนเก็บอ่ะมันเบียดไหม อึ๊บนะ เรียบร้อยครับ ติดกล้องเสร็จแล้ว ที่เหลือในแอปเดี๋ยวพี่เขาเล่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เรามีกล้องให้เล่นนะเดี๋ยวผมจะพาเล่นอีกทีนึง เมื่อกี้เราติดกล้องเรียบร้อยแล้วอ่ะกล้องมีไฟอ่ะเราเก็บอันนี้ นี่ นี่ครับ เขาอยู่อย่างนี้ ถ้าจะให้สวยก็ นี่อย่างนี้ นะ ปึ๊บ นะ โอเคสายไฟออกนี้เรียบร้อยสวยงามครับ นะ เรียบร้อยนะครับติดกล้อง aion A I O N Y aion Y นะครับติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะวิธีการติดตั้งประมาณนี้วิธีการใช้ ตัวกล้องนะครับอันนี้พี่เขาจัดการเรียบร้อยแล้วพี่เขาน่าจะใช้โอเคแล้วเดี๋ยวรอรอบหน้าถ้ามีกล้องมาหรือว่ามีใคร request มาให้ผมเอามาใช้เอามาเอามาติดนะเดี๋ยวผมจะเอามาทดลองใช้ให้ดูนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ ถ้า diy สนใจนะครับสปอนเซอร์ผมได้นะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้แล้วจะถ่ายคลิปติดตั้งให้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับค้นหาช่างนัดร้านเรดเจอตรงไหนฝากกดติดตามกดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ